เช้านี้ที่ร้านต้นม่วงติ่มซำอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาร้านนี้ลุงหรอยฟันธงอร่อยมากมาก นี่บรรยากาศภายในร้าน ลูกค้ารอเลือกติ่มซำ เลือก ทุกชนิดที่ชอบที่ต้องการเลือกได้เลย นะที่มาตรฐานร้านที่วางอาหารสะดวกสบายสะอาดปลอดภัยพนักงานแต่งตัวเรียบร้อยบริการดีทุกคน โอ้สุดยอดครับ อาหารเช้าติ่มซำที่ร้านต้นม่วงหาดใหญ่นะครับรับรองว่านี่ข้าวสวย ข้าวสวย เอาละครับนี่ก็บักกุเตหนึ่งถ้วย ข้าวสวยหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ยังมีโอมะระโอ้สุดยอดครับสมุนไพรล้วนๆเลยเช้านี้ นะครับ มะระแล้วก็นี่ก็ข้าวโพด นะ แล้วอะไรอีกครับหอยครับหอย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  นะหอยครับหอย อันนี้ก็โอ้ผักรวมครับผักรวมผักลันเตาลันตูโอ้ นะบรอกโคลีโอ้ทุกอย่างล้วนแต่เป็นคุณค่าทางโภชนาการทางอาหารทั้งสิ้น นะครับท่านผู้ชมครับ ร้านต้นม่วงติ่มซำอย่าลืมนี่มะระนะครับมะระยัดไส้ นะ รับรองว่า อร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับมาแล้วไม่ผิดหวังขอแนะนำครับ ชาร้อนแสนจะอร่อย รสกลมกลืนลงตัวนะครับ แล้วก็มีอาหารให้เลือกมากมายนะเหมาะสำหรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยทุก คณะทุกทีมงาน ที่นี่รับได้ เยอะแยะมากทีเดียวนะครับมากันถึงหลายคันรถที่ร้านต้นม่วงติ่มซำหาดใหญ่ครับผม